สวัสดีเจ้าแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านเจ้า วันนี้คนเมียงเหนือจะปามาแป๋งหมอบปูนะเจ้า หรือว่าแกงปูนะเจ้า มาพอครัวนะเจ้าว่ามีอะหยังพ่องนะเจ้า เฮาก็จะมีปูนาที่เฮาไปเซาะวันนั้นนะเจ้า เฮาจะเอากะต๊องมันเนาะ ตั๋วมาเฮาเอาไปแป๋งปูอ่องให้แล้วนะเจ้า แล้วก็จะมีไข่ไก่นะเจ้า เครื่องพริกแกงก็จะมีพริกแห้งนะเจ้า หอมขาว หอมแดง กะปิ ข่า จักไคร้นะเจ้า แล้วเราก็จะใส่ผักพื้นบ้านไปเหียหน่อยนะเจ้า ตามหัวตามหาวเฮาเนาะ ก็จะมีผักละ ผักแค ผักแคบนะเจ้า แล้วก็ต้นหอมผักชีเหียหน่อยนะเจ้า แล้วก็ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วเนาะ อ่อยเหียหน่อยนะเจ้า ก่อนอื่นเราก็จะเอาปูไปตำหื้อมันแหลกนะเจ้า ปูนี่ล้างหื้อสะอาดก่อนนะเจ้า แกะแล้วก็ล้างแหมรอบก็ได้นะเจ้า มันจะบ่คาวนะเจ้า ตำไปเรื่อยๆเลยนะเจ้า พอมันแหลกแล้วนะเจ้า เราก็จะตักไว้นะเจ้า ตักละไว้เนาะ แล้วเราก็จะตำที่เหลือให้มันหมดก่อนนะเจ้า พอเราตำเสร็จหมดแล้วนะเจ้า เราก็จะเอาน้ำสะอาดนะเจ้า ใส่ลงไปเนาะ แล้วเราก็จะกวนไปกวนมา หื้อมันปูหยังมันออกมานะเจ้า ถ้ามันปูหยังมันออกมาดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปกรองนะเจ้า กรองด้วยกระชอนนะเจ้า กระชอนแอดมินนี่ตะกี้เอากรองปูไปรอบนะเจ้า มันก็เลยบ่งามเนาะเจ้า บ่เป็นหยังเนาะ ใส่ไปแล้วเราก็กวนไปกวนมาหื้อน้ำปูมันออกมาดีๆนะเจ้า ปูนี่เราต้องย้ำนะเจ้าว่าต้องล้างให้สะอาดนะเจ้า เพราะว่าเราเอามาตำจะอี้เนาะ มันก็จะมีอะหยังเศษดินหยังตกลงไปเนาะ ถ้าเราบ่ล้างให้สะอาดเนี่ยนะเจ้า พอกรองเสร็จแล้วนะเจ้า น้ำปูนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะเจ้า น้ำปูตัวนี้เราจะเอาสามารถเอาไปเคี่ยวแป้งน้ำปูก็ได้นะเจ้า แต่วันนี้เราจะเอามาแกงนะเจ้า เราก็จะมาตำพริกแกงนะเจ้า พริกแกงก็จะมีกับอ่าข่าจักไคร้นะเจ้า เกลือนิดหน่อยเนาะ ใส่ลงไปในครกแล้วก็ตำเลยเจ้า ตำไปเรื่อยๆให้มันแหลกนะเจ้า ให้มันเหลียกประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปนะเจ้า ใส่พริกแห้งลงตำลงไปสักกำหนึ่งเนาะเจ้า ให้มันแหลกหน่อยนะเจ้า หรือว่าให้มันเหลียกเนาะเจ้า ใส่หอมขาวลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็ตำไปแหมสักกำเนาะ พอมันเหลียกดีแล้วเราก็จะใส่หอมแดงลงไปนะเจ้า พอใส่หอมแดงไปแล้วเราก็จะตำบุมตำบำไปสักกำเนาะเจ้า เราก็จะเติมกะปิลงไปเจ้า เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ ใส่กะปิแล้วเนี่ยนะเจ้า แล้วก็ตำให้มันเหลียกดีๆนะเจ้า ก็ประมาณนี้นะ ใจได้แล้วเจ้า เราก็จะเตรียมตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปแล้วนะเจ้า แล้วเราก็ควัดพริกเนี่ยนะเจ้า ไปคั่วในน้ำมันให้มันหอมนะเจ้า เราก็คั่วให้มันพริกให้มันหอมดีๆนะเจ้า แกงปูนี่จะมีสองสูตรนะเจ้า ใครจะคั่วก็ได้หรือบ่คั่วก็ได้นะเจ้า แต่แอดมินว่าคั่วให้หน่อยมันก็เหมาะดีนะเจ้า แล้วเราก็จะใส่น้ำปูลงไปเลย น้ำปูที่เรากรองตะกี้เนาะ แล้วก็คนไปคนมาให้พริกมันเข้ากันดีๆนะเจ้า แล้วก็ตั้งละไว้รอมันเดือดสักกำนะเจ้า พอมันใกล้เดือดแล้วมันก็จะเริ่มจับตัวเป็นก้อนจะอี้นะเจ้า มันก็จะนัวดีแหมหน่อยนะเจ้า แล้วเราก็จะตั้งเลาะไว้ให้มันเดือดแหมสักหน่อยนะเจ้า แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะเจ้า ไข่ไก่นี่ใส่บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า แล้วแต่ว่าคนมักนะเจ้า แต่ว่าคนเมียงเหนือว่าใส่หน่อยมันก็จะนัวดีนะเจ้า เหมาะดีแหมหน่อยนะเจ้า ใส่ไข่ไก่แล้วเราก็กวนไปกวนมาแหมหน่อยนะเจ้า พอปูเลอะไข่มันสุกดีนะเจ้า เราก็จะใส่บักแขว้งลงไปเลยนะเจ้า กวนไปกวนมาสักหน่อย เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแหมหน่อยนึงนะเจ้า ตรงนี้ใครอยากจะใส่ผงปรุงรสอื่นๆก็ใส่ลงไปได้นะเจ้า พอมันเดือดดีแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะเจ้า ใส่ผักลงไปแกงแหกำนะเจ้า กวนไปกวนมาสักกำนี่ก็ปอแล้วนะเจ้า ใส่ผักไปแล้วสักกำเราก็จะอ่อยข้าวคั่วลงไปแหหน่อยนะเจ้า ไข่มักนักก็ใส่นักได้นะเจ้าข้าวคั่วนี่ ไข่มักที่มันแบบนัวๆแบบนัวๆแบบนวลไอ้น้ำข้นๆเนี่ยเจ้า ใส่ข้าวคั่วไปนักแหมหน่อยก็ได้นะเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะอ่อยผักป้อมใบหอมนะเจ้า หรือว่าต้นหอมผักชีนะเจ้า กวนไปกวนมาแหหน่อยก็เป็นอันเสร็จนะเจ้า แล้วก็จะเตรียมตักใส่ถ้วยเลยเจ้า สูตรนี้ก็ลองไปย่างกันพอนะเจ้าว่าเป็นจะได้แล้วก็ทักมาบอกกันพ้องนะเจ้า หรือว่าใครมีสูตรที่บ่เหมือนสูตรนี้ก็ทักมาบอกได้นะเจ้า เตรียมตักใส่ถ้วยแล้วเราก็เตรียมปั้นข้าวนึ่งอุ่นๆร้อนๆเลยเจ้า มาเจ้ามาเจ้ามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า แล้วก็จะมาโอดแกงปูนะเจ้า อืม เหมาะขนาด โอ้ปะป๊อขอหีบตัวแหมกำหนึ่งเต๊อะ โอ้ เหมาะขนาดเจ้า ขอบคุณเจ้า